ป้อนผัวกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ เรามากินข้าวกับแฟนนะคะ
บ่เขียน
เสียงสองแน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่ากินข้าวกับผัว
มากินที่หลังตัวของหวาน
มื้อนี้พี่น้องค่ะ มีเมนูลาบบัว ลาบสายบัวค่ะ สายบัวก็เอาอยู่หลังบ้านเรานะคะ พี่น้องค่ะ เฮ็ดคือลาบเทานี่เด้อ ลาบสายบัวแซ่บ ใส่กบน้อย เลิศ อันนี้ต้อมน้อยจะไปไหนคะ
ซื้อของ ซื้ออาหารไว้ให้งัว เฮ็ดประตูแล้วก็สิขึ้นวัด ไปงานพระอาจารย์
ว่ามื้อแลงบอก
แม่น
มันสิขึ้นวัดเตรียมงานนั่น 21 22 นะคะ มื้อวันที่เท่าใดล่ะ
18
18 แล้วบ่ คือเร็วแท้
มาพี่น้องมา ไข่ต้ม
จะเริ่มซื้อของนำโรงทานใน 21 นะคะ สิบอกบุญพี่น้องอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้บอก เพราะว่าย้านมันหลง ย้านมันลืม ลาบสายบัว มาเฮ็ดโรงทานนำกันเด้อพี่น้องค่ะ
ผู้ใดใจ ไม่ได้อะไร
มอง
มันสิคล้ายๆ กันกับมันลาบเทาพี่น้อง เครื่องมันกันเลย มีถั่ว มีมะเขือคืนคือกันกับลาบเทาเลย แต่ว่าเอาบัวแทนเทา บัวแดงเฮาเนี่ยเอาไปต้ม ต้มแล้วฟักฟักฟัก ปั้นน้ำออก เอาไปใส่เครื่อง แซ่บ เพราะว่าเทามันหายากแล้ว คุมื้อนี้บ่ค่อยมีกินแล้ว มันน้ำสกปรกหลาย น้ำยาหลาย กินสายบัวพี่น้อง สะอาดดี ลองทำกินดูนะครับ แซ่บ
อร่อยค่ะ
ก็กินอยู่ เขาก็กิน บ่เหม็น
ฮะ
เหม็น
แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวมีเวลาว่าง สิถ่ายคลิปเฮ็ดเมนูลาบบัวให้พี่น้องเบิ่ง
เขาเคยเฮ็ดเหรอวะ
หืม
ที่เคยเฮ็ดแล้วบ่แม่นบ่
โห เฮ็ดแต่พุ้น แต่เป็นเถียงนาอยู่นี่พุ้น
อันไม่เฮ็ด ไม่พายบ่เฮ็ดนี่
แม่เทพพาหมู่เฮ็ด
เฮ็ดไปอันพร้อมเลย เฮ็ดไปเฮ็ดโรงทานพร้อม แรกๆ เลยอะ เพิ่นก็ได้มาคือกัน เพิ่นไปเฮ็ดโรงทาน ไปพ้อกัน เพิ่นแซ่บ เพิ่นเลยเอามาเฮ็ดต่อ ในบ้านนี้ เพิ่นไปเฮ็ดจากบ้านอื่นมา มาเห็น มาเฮ็ด มาพาหมู่กินมัน แม่เทพ ลาวมักเฮ็ดแบบอิหยังใหม่ๆ ที่แบบ ลาวมักเฮ็ดแบบบ่เคยกินจั่งซี้นะ เบิ่งในยูทูบเอามาเฮ็ดแหน่หยังแหน่ ลาวมักเฮ็ดกับข้าวให้หมู่กิน แบบอาหารแปลกๆ แม่เทพ
เฮ็ดแล้วก็สิมาส่งกันกับยายต้อมมัน ยายต้อมได้อิหยังก็สิเอาไปส่งกันกับแม่ยายเทพ
ซุมเจ๊เย้าเราไปเก็บเห็ด
เขาพาไปเก็บเห็ดบ่
แม่นก็เห็นแปลงตัวอยู่ว่าหั่น
ว่าพากันไปมื้อคืนบ่ได้ไป ออเดอร์หลาย เพิ่นพากันแพ็คของหมด
ไปสวยมันยังแล้ว มันใจเบิดคืนเนาะ
นั่นคือเก่า คันคนบ่หลาย
อากาศดีแบบนั้นเลย บ่ฮ้อน หามันบ่เมื่อย นี่ล่ะ นิลุย
มาสิแม่
คนนี้แสดง
แม่น
บ่แม่นบ่
มันใบเฟิร์นนั่น
แม่นบ่
บอกไปทั่วที่
ข้อยไปซื้อนำ เข้ามา หมอโจ้ยมันสมมาให้มื้ออื่น อีสามเอขึ้น
ขึ้นนะ
มื้อเช้าไล่ควมกันนะ อีห่า อีฮอด
3A นั่น
มันเตรียมอยู่ บักหึงนั่งเซ็กอยู่หั่น อยู่ข้างกัน ข้างกัน โทรบอกเรามาเซ็กมื้ออื่น หรือบอกแล้วมาสนเขางัวให้นำ เขาควายนำ สิซื้อเสือกไว้นำ ซุ่มหัว ผู้หาล่ะ
โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ กินข้าวกับผัวก่อน เพราะว่ามื้อแลงผัวจะขึ้นวัดแล้วนะคะ
เอาเจ้าบ่ไปบ่ ไปโรงทานบ่
นั่นก็
เจ้าเฮ็ดโรงทานวันที่ 22 บ่
21 ว่าสิขึ้นไปสวดมนต์อยู่ จักสิได้ไปบ่ได้ไป แต่ 22 อะ ไปหาโรงทาน ก็เอาเล็กหน่อยไปรำบวงสรวง
มันแม่งบ่ ไปท่องเที่ยวบ่ แม่นตัว โรงทานยามมื้อเว็น ยามมื้อแลงเลย นิดหน่อยไปอีก
เพิ่นปลุกเสกแล้วเด้ล่ะ เพิ่นบวงสรวง
เอ้า ก็สามวาระแหม วาระอัน ก็พระเกจิเมือเบิดแล้วก็ยามมื้อแลงก็เป็นปู่คัมภีร์ ก็เป็น
ปู่คัมภีร์มื้ออื่น มื้อ 23
มันบอกว่า
เพิ่นบวงสามมื้อ เพราะสวดสามมื้อ มื้อแรก 21 22 23
น่ะ อัน
21 นั่นผู้ใดล่ะมาเฮ็ด การ 22 นั่นพระเกจิมาเฮ็ด 23 นั่นเป็นปู่คัมภีร์เฮ็ด มื้อสุดท้าย
สามวาระซื่อ มันเป็นหม่องเดียวกัน 21 นั่นอยู่อัน พวกอันทีมอยู่ในวัดนั่นล่ะ ลูกศิษย์ลูกหาในวัดนั่นล่ะ อยู่ภูไทแก้ว 22 อันอยู่เทิงเจดีย์ 23 อันอยู่ปากบ่อกับปู่คัมภีร์ อันคืนในค่าย ในคืนนั้นเลย ในกลางคืนเลย วาระที่สามอะ ยามมื้อแลงกลางคืนเลย บ่แม่นวันที่ 23 เลย วันที่ 22 เดียวกันนี่แหละ
จะไปทำไหม มาเฮือค่ะ
คุยกันหลายเทื่อแล้ว
เพิ่นบอกว่าจั่งซั้นเด้
คืนนี่มันคืนเดียวกัน มันก็กลายเป็นคือมื้อไปเที่ยงคืนไปกับ 23 คือเก่าล่ะ มันก็พยายามขึ้น รวมพี่
โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ป้อนผัวกัน